สวัสดีครับแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในฟุตบอลไทยสตอรี่ที่จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารวงการฟุตบอลไทยมาอัปเดตให้ฟังนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น เรื่องราวที่เกี่ยวกับการ ประมูลลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็คุณพาทิตสุภาพงศ์เนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับผ่านทาง Go Thailand ถึงลิขสิทธิ์ ที่จะมีการเซ็นใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ทาง True Vision เนี่ยกำลังจะหมดสัญญาในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ ซึ่งทางคุณพาทิตสุภาพงศ์เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ได้มีการตกลงเซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เนี่ยแล้วก็เงินค่าประมูลต่างๆเนี่ยก็จะมีการเปิดเผย ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ซึ่งลิขสิทธิ์ที่มีการเซ็นขึ้นใหม่เนี่ยเจ้าใหม่เนี่ยก็จะได้ลิขสิทธิ์ทั้งฟุตบอลไทยลีกนะครับ 1-4 ฟุตบอลถ้วยทั้งโตโยต้าลีกครับแล้วก็ช้าง FA ครับรวมถึงฟุตบอลทีมชาติไทยชุดชายแล้วก็หญิงนะครับแล้วก็ทางฟุตบอลฟุตซอลลีก ทั้งชายและหญิงรวมทั้งฟุตบอลชายหาดเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการถ่ายทอดสดครอบคลุมทั้งหมดเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยนะครับยังไงหลังจากนี้ก็รอติดตามนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยว่าเจ้าไหนจะได้ลิขสิทธิ์อันใหม่นี้ไปนะครับก็รอติดตามสำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับส่วนหลังจากนี้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็จะมาอัปเดตให้ฟังยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามฟุตบอลไทยสตอรี่ไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ